พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเอ่อที่มันเกิดขึ้นนะฮะที่ทางเพจได้นำเสนอไปนะฮะอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นภาพกิจกรรมนะที่ทางเพจเองเนี่ยได้จัดขึ้นนะฮะร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะฮะคณะวิทยาการจัดการ ก็ได้ทำกิจกรรมในเรื่องของ เอ่อ ไปล่องแพกันที่คลองตาเพิ่มนะฮะก็เป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ในพื้นที่ของพระสมุทรเจดีย์นะครับในเอ่อเราจัดกิจกรรมไปเมื่อวันที่ แปด และ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะนี่เราก็มีเอ่อ เอาภาพมาให้ทุกท่านได้ดูกันและหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามเพจเป็นประจำเนี่ยอาจจะสงสัยว่า แพที่เราไปล่องเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ มันอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะในพื้นที่พระสมุทรเจดีย์นะครับตอนนี้เนี่ยทางเพจเองเนี่ยก็ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะฮะคณะวิทยาการจัดการเนี่ยได้พยายามที่จะผลักดันนะฮะเส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ของพระสมุทรเจดีย์เนี่ย ให้มันเกิดขึ้นนะในพื้นที่ของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือหรือแม้แต่เนี่ยล่าสุดเลยก็คือการ ล่องแพนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินทางไปไกลๆจริงๆแล้วศักยภาพในบ้านเราเนี่ยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ การท่องเที่ยวระบบเชิงนิเวศเนี่ยจริงๆแล้วเรามีจุดแข็งหลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เกิดการ ต่อยอดหรือพัฒนา กันเท่าไหร่เลยนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เสียดายอย่างมากเลยนะครับซึ่งพอวันนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยพอเราได้มีพันธมิตรโดยราชภัฏธนบุรีเนี่ยมันก็ได้มีกำลังในการที่จะผลักดันในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยให้ มีเส้นทางใหม่ๆการท่องเที่ยวใหม่ๆให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่รับรู้ กับคนในในนอกพื้นที่นะครับจริงๆแล้วแม้แต่คนนอกพื้นที่แม้แต่คนในพื้นที่เองยังไม่ทราบเลย นะครับ ว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะหลายแห่งเลยในพื้นที่ของบ้านเรานะครับ ก็พยายามที่จะผลักดันนะครับตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าเรามี วัตถุดิบนะฮะที่มันซ่อนอยู่เยอะจริงๆนะในพื้นที่ของบ้านเรานะครับและที่สำคัญเนี่ยมันใกล้กรุงเทพด้วยการเดินทางก็ง่าย เราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปไกลๆไปต่างจังหวัดไกลๆนะฮะ วันนี้ผมก็เลยมีภาพประมวลภาพนะฮะบางส่วนนะฮะ เอามาให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะฮะเมื่อเอ่อเราได้พานักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะฮะ ไปท่องเที่ยวยัง ไปล่องแพแล้วก็ไปค้างคืนด้วยนะสองวันหนึ่งคืนนะครับที่ไปกันก็คือทั้งหมดเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยแปดท่านด้วยกันนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะฮะสำหรับ ที่เราไปล่องแพกันเมื่อวันที่ แปด และ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดทริป นะครับก็คือเดี๋ยวขอเคาะราคากันอีกสักครู่อีกสักแป๊บเอ่ออีกอีกสักหน่อยนึงนะฮะก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกท่านเนี่ยที่สนใจเนี่ยที่จะไปล่องแพภายในคลองตะเพิ่มเนี่ยได้ได้ทราบกันนะครับเนี่ยฮะก็เป็น เนี่ยครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ เป็นภาพบรรยากาศที่เราได้พานักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ไปล่องแพกันเมื่อวันที่ แปด และ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ เนี่ยฮะ เป็นนักท่องเที่ยวมาจากหลายที่ด้วยกันนะครับมาจากจันทบุรีก็มีนะฮะ ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนั้นนะครับ ซึ่งหลายคนก็เสียดายแล้วก็ พลาดไปนะครับเนี่ยฮะนี่ สิ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือภายในคลองตะเพิ่มนะครับคลองตะเพิ่มตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลายคนคิดว่าเราไปอยู่ที่กาญจนบุรี ไม่ใช่นะฮะนี่อยู่ในบ้านเราแท้ๆเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นี่ เนี่ยฮะ สวัสดีครับคุณพิมพิมพ์นะครับ คุณแรมนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะที่เข้ามาดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็นี่ครับเป็นเรื่องราวต่างๆที่ เราได้นำเสนอตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นำมาพูดคุยกันแบบนี้อย่างเช่นเนี่ยฮะนี่ก็เป็นภาพของกิจกรรมในวันที่ แปด และ เก้า มกราคมที่ผ่านมาที่ เราได้พานักท่องเที่ยวนะฮะจำนวนทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้ว สิบเอ็ด คนแต่ว่าสละสิทธิ์ไป สาม คนก็เหลือแปด แปด คนนะฮะก็มาไปล่องแพกับเรานะฮะ สองวันหนึ่งคืนด้วยกันนะฮะก็เป็นบรรยากาศเนี่ยฮะ น้ำสวยมากนะครับนี่คือคลองตะเพิ่มนะฮะคลองตะเพิ่ม